ผมตักเป็นช้อนพูนๆน้ำประมาณแปดร้อยนะ มากกว่าครึ่งลิตร เวลาเราได้มะอึกมามันจะมีขนอยู่อย่างนี้ เราก็ต้องล้างขนออกก่อนครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งเปลือกเพื่อได้ความหวานของเปลือกด้วยนะครับตัวมะอึกเนี่ยซึมไปกับน้ำแกงแล้ว ผมก็จะใส่กุ้งเลยครับอ่าโอเค เรียบร้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยครับ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับ สิบโมงเช้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ทาง YouTube กับ Facebook เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานี่อยู่กันไปนานๆแบบนี้ วันนี้เห็นกุ้ง เห็นมะอึก น้ำพริกแกงส้มแบบใต้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือส้มแขก มะนาว น้ำตาลปี๊บครับ แกงส้มครับ แกงส้มกุ้งกับมะอึกนะครับ เราดูที่ว่ามะอึกเนี่ยถ้าตามรายการดีๆเนี่ยผมจะมีปลูกมะอึกสองแบบนะครับ แต่ตอนนี้มันตายไปซะหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าปลูกใหม่ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูว่ามันมีแบบที่มีหนาม หนามนี่มีทั้งต้นทั้งใบเลย นะครับ แล้วลูกมันก็เป็นขน ลูกก็เป็นขน แล้วก็เกาะกันเป็นกลุ่มๆๆๆๆนะ เวลายื่นมือเข้าไปเด็ดโอ้โห โดนหนามมันทิ่มน่าดู อีกพันหนึ่งก็กลายเป็นพันธุ์ที่ไม่มีหนามเลย มีแต่ ขนฟูๆจับแล้วก็ไม่เจ็บ อย่างนั้นแหละครับ น่าจะไปปลูก เพราะผมเก็บเอาไว้อยู่ว่าเก็บเม็ดพันธุ์ปลูกอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวว่าถ้ามันขึ้นยังไงแล้วพาไปดูกันที่สวนครับ แล้วผมมาเลือกแกงส้มนี่เป็นแกงส้มใต้นะครับ เพราะว่าเขาใช้มะอึกที่จะให้รสชาติที่มีเปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวแจ๊ดหนักนะครับ เปรี้ยวกับหวานอมด้วยกัน ไม่มีเค็มแน่นอน จะมีเปรี้ยวมีกับหวานนะครับ ส่วนความเปรี้ยวอีกเปรี้ยวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเปรี้ยวจากส้มแขก ส้มแขกก็คือทางใต้ที่เขาใช้กันนะ แช่น้ำแล้วเราก็จะ ใช้ ตัวส้มนี่แหละให้รสชาติเปรี้ยวแหลมนะครับคำว่าเปรี้ยวคือเปรี้ยวแหลมเลยนะครับ เปรี้ยวแหลมผมแช่สักห้านาทีทิ้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราล้างแล้วค่อยเอาใส่ในแกงเรานะครับโอเค ความเปรี้ยวอีกเปรี้ยวหนึ่งก็คือเปรี้ยวหอมที่ผมอยากจะใช้ก็คือมะนาวครับ สุดท้ายบีบมะนาวแล้วก็ได้กลิ่นผิวเปลือกมะนาวแล้วก็เสิร์ฟโอเค เดี๋ยวเราเอาน้ำเริ่มใส่ในหม้อแล้วก็พริกแกงต้มเดือดรอไว้ก่อนนะครับ ทำตามไปด้วยกันได้เลยนะครับ แกงพริกแกงใต้นะครับ ผสมกับน้ำเอาไว้ แล้วก็ดูว่า สัดส่วนเนี่ยเมื่อกี้เราใส่ผมตักเป็นช้อนพูนๆน้ำประมาณแปดร้อยนะ มากกว่าครึ่งลิตร แล้วเดี๋ยวก็ละลายดูว่าโอเคไหมชอบความเข้มข้นขนาดนี้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ เพราะใส่พริกแกงมากเดี๋ยวก็จะป่า ใส่น้อยไปก็จะไม่ถึงเป็นต้มจืด ก็ดูเอาครับ เนี่ยความเข้มข้นดูจากช้อนเนี่ยความเข้มข้นของเขาเนี่ยเวลาตักนอนนอนก้นอย่างเงี้ยเขาจะมีพริกลอยอยู่ข้างล่างก้น แล้วก็มีน้ำใสๆอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเอาประมาณนี้ครับไม่ใช่ข้นจนไม่มีน้ำใสเลย จากช้อนที่เราเห็นแบบนี้นะครับ ตักขึ้นมาสักนิดหนึ่งครึ่งครึ่งครึ่งน้ำครึ่งเนี้ย เห็นไหมครับ อ่ะอันนี้น่าจะพอเห็นได้นะครับเอาละเข้าใจตรงกัน ตอนนี้ทำให้เขาเดือดไป ส้มแขกล้างน้ำ อย่าลืมว่าส้มแขกเปรี้ยวจี๊ดเพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็ต้องระวังด้วยนะถ้ามันเปรี้ยวเสร็จแล้วเปรี้ยวเกินเปรี้ยวเกิน อย่าไปคาหม้อทิ้งเอาไว้นะครับต้องเอาออกจากหม้อ เพราะงั้นเวลาใส่ลงไปเรื่อยๆส้มแขกก็จะปล่อยความเปรี้ยวมาเรื่อยๆในในแกงของเรานะครับส่วนมะอึกครับเราเลือกซื้อขอให้เลือกสีเหลือง มากกว่าสีเขียวนะครับจริงเขามีขนอยู่นะ เวลาเราได้มะอึกมามันจะมีขนอยู่อย่างนี้เราก็ต้องล้างขนออกก่อนครับก่อนที่เราจะไปปอกเนี่ย ก็สกอตไบรท์เลยครับล้างเนี่ยถูให้ให้ถึงให้ถึงเนื้อขาวของเขาเนี่ยมันจะเป็น ผนังเขาเรียกเป็นพังผืดของขนเนี่ยเอาออกไปหมดเลย ยิ่งแก่ยิ่งยิ่งลอกได้ง่ายนะครับปอกออกได้สบายเลย แต่เดี๋ยวเราก็ไปเอาเปลือกออกอีกทีนึงแต่ว่าขนเนี่ยเวลาเรา เราทำความสะอาดแบบนี้ขนจะได้ไม่ติดลงไปในแกงนะครับกินแล้วขื่นคอ เขียวๆก็อย่าไปเลือกซื้อมานะครับ นี่ เราก็ได้แล้วผมก็ปอกไว้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะอันนี้เนี่ยอยากจะได้มะอึกที่อยู่ในแกงเยอะหน่อยครับอ่านี่ผมกองไว้แล้วอย่างนี้นะครับ กุ้งเนี่ยผมทำทีหลังนะเพราะว่ากลัวว่า กลัวว่าเอ่อคาวเขียงครับเพราะอยากได้เนื้อมะอึกเนี่ยเคี้ยวลงไปด้วยเวลาทำแกงส้มเนี้ยนะครับจะได้ความหวานความอมเปรี้ยวเล็กๆของเขาด้วยครับ อ่ะร้อยผมปอกให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วครับ เราก็จะ ปอกผิวเอาออกเพราะอยากจะได้ไส้ในเขาอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็ซอยครับ อย่างที่บอกครับว่าเราเอาขนเขาออกเพราะว่าเนี่ยเวลาหั่นแบบเนี้ย ขนเขาจะติดอยู่กับเนื้อเนี่ยมันไม่เดี๋ยวเข้าไปในแกงเราไม่อร่อย น้ำแกงเราใกล้เดือดแล้ว ก็ซอยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใหญ่ไปอยากจะย่ำให้เขาเล็กหน่อยก็ตามสะดวกเลย หอมมาก อย่างที่บอกครับเราได้ความหวานความเปรี้ยวอมหวานอมเปรี้ยวแล้วก็ความหอมนะครับ ทีนี้เราหันมาดูกุ้งละครับ ทำกุ้ง ก็เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งเปลือกเพื่อได้ความหวานของเปลือกด้วยนะครับ อ่ะลดไฟครับเดือดแกงเราเดือดแล้วเครื่องแกงให้เขาเดือดจน เรียกว่าสักพักหนึ่งนะครับให้เครื่องแกงหายเหม็นป่าหน่อย นั้นมาทำ เอ่อนี่กันกุ้ง อ้ออีกอย่างหนึ่งที่ลืมครับระหว่างที่ทำกุ้งเนี่ยผมว่าส้มแขกเนี่ยสามารถที่จะใส่ไปได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมใส่ส้มแขกไปก่อน สี่ห้าชิ้นอ่ะโอเคทีนี้ เรามาทำกุ้งครับ เราจะใช้ทั้งเปลือกแบบนี้แกะออกก่อน ก้ามที่เป็น ก้ามเลนก้ามโคนนี่เอาออกครับ โอเคทีนี้ก็ผ่าครึ่งครับ ก่อนที่จะล้างน้ำอีกรอบนะครับเพราะว่ามันจะมีขี้ตรงหัวเราก็ผ่าไว้ก่อน อืมเห็นไหมครับโอ้โห ก่อนที่จะใส่กุ้งลงไปนะเดี๋ยวเราล้างกุ้งนะครับแล้วก็ แกงเนี่ยต้องปรุงรสชาติให้ได้ที่ก่อนนะเพราะว่ากุ้งเราสุกเร็วครับมัวใส่กุ้งไปแล้วแล้วก็มาปรุงแกงเนี่ยมันจะไม่ได้เรื่องเอากุ้งจะ overcook หมด นะครับ เริ่มล้างกุ้งครับ เอา ตรงหัวที่เขามีขี้ออกซะก่อน แล้วก็เอาเส้นดำข้างหลังออกนะครับ เดือดแล้วแกงเรา เดือดไปเรื่อยๆเบาๆ อย่าลืมเอาถุงขี้ข้างบนหัวกุ้งออกด้วยนะครับ เรียบร้อยกองเละเทะหน่อยนะ <laughs> สุดท้ายเรามานี่แหละครับผมเปิดไฟน้ำปลาแล้วครับ น้ำปลาทิพรสหอมๆแบบนี้ เราต้องใส่กันละครับ อาจจะใส่แบบความรู้สึกนะเพราะอะไรรู้ไหมครับบีบประจำไงบีบประจำมันก็เลยรู้สึกว่าต้องแค่นี้ก็พอ น้ำตาลปี๊บครับ ขอคนหน่อยให้เขาได้ ได้ละลายก่อนครับ อย่าลืมนะครับเรามีเปรี้ยว ของส้มแขกอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ และพอน้ำตาลละลายผมก็จะใส่มะอึกครับและชิมรส มาละใกล้จะเดือดอีกรอบนึงครับพอเดือดอีกทีน้ำตาลก็รู้สึกน่าจะละลายครบ โอเค ผมใส่มะอึกที่ซอยไว้แล้วนะครับ โอ้ แล้วก็ให้มะอึกเรา ชุ่มกับน้ำแกงสักครู่ มาละรอสักครู่นะครับ เอาละครับเดือดแล้วก็ตัวมะอึกเนี่ยซึมไปกับน้ำแกงแล้วผมก็จะใส่กุ้งเลยครับ หยิบทีละชิ้นใส่หม้ออย่างเงี้ยสักสองร้อยชิ้นเป็นไงเนี่ย <laughs> เอวเคสเป็นเต้นหมอลำเลยเราก็จะกดกุ้งแล้วให้จมลงไป ในน้ำแกงเราครับ ทีนี้เราก็รอให้กุ้งเราซุปเป็นใช้ได้ครับสุดท้ายเนี่ยผมมีมะนาวครับ มะนาวผมก็จะต้องการกลิ่นของ ผิวมะนาวเท่านั้นเองเบาๆครับ จานมา ก็ให้กุ้งสุดนิดนึงครับ อ่าโอเค เรียบร้อย โอ้โห นี่ มะอึกเราก็ละลายไปกับ น้ำแกงเราไปเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้น นี่ครับ โอ้โห ต้มแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ เสิร์ฟให้ลูกค้าต่อหน้าเลย เอากลิ่นเขาครับอืมนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแกงส้มมะอึกกับกุ้งครับวันนี้ใช้กุ้งแม่น้ำเดี๋ยวมาชิมกันครับ ชิมก่อนละครับ เออเห็นแล้วก็ ถ้าเป็นคนไทยก็จะรู้สึกและสื่อสารกันได้ถูกนะครับแม้แต่อยู่นอกจอก็จะรู้ว่ามัน หอมมากขนาดไหน มันควรจะแซ่บยังไงครับ แล้วก็มะอึกครับมะอึกที่เรา ที่เราบอกว่าเคี่ยวจนนุ่มไปกับน้ำแกงแล้วนะครับ ข้าวสวยร้อนๆไอ้นี่เผ็ดๆนะเหงื่อคงไหล นะเนื้อหาของกรอบๆเค็มๆหน่อยโอ้โห ไข่เจียวปลาเค็มนี่ได้เลยนะปลาสลิดนะปลาสลิดทอดนี่โรยน้ำตาลซะหน่อยก็ได้คุณผู้ชมน้ำลายไหลเหมือนผมแน่เลยรสชาติอย่างที่บอกครับมันจะมีความหอมของมะอึกมีผิวมะนาวที่ผมบีบแบบหงายท้องนะครับแทนที่จะบีบคว่ำเอาแต่น้ำลงใช่ไหมผมเอาแต่ผิวลงน้ำมะนาวลงน้อยหน่อยแต่เอาผิวเขาเนี่ยให้กลิ่นกลบอยู่บนตัวกุ้งนะครับทำให้เขาหอมหวานมากขึ้นแล้วก็มีความเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานนะครับเค็มเปรี้ยวหวานไม่ใช่หวานเปรี้ยวเค็มหรือไม่ใช่เค็มแล้วก็เปรี้ยวแล้วหวานนะครับไม่ได้เลยนะครับก็เรียกว่าทุกอย่างลงตัวอยู่ในนี้หมดลองทำตามท่านผู้ชมครับลองทำตามถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบกุ้งตัวใหญ่แบบนี้กุ้งเล็กก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นปลาก็ได้นะครับเนื้อปลาเก๋าแดงดีๆเนี่ยหรือปลาทั้งตัวก็ได้โอ้โหนี่ยิ่งอร่อยใหญ่เลยครับหรือปลาหมึกสอดไส้ใส่ลงไปในนี้ ได้หมดเลยครับเอาละครับเคล็ดลับต่างๆ ก็รู้กันหมดไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ สอง วันนี้ทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับกับยอดเชฟไทยนะแน่นอนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยก็บอกกันไปเรื่อยๆ เพื่อเราจะเป็นเพื่อนกันนะครับมีแต่เรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกับสิ่งดีๆกับรายการยอดเชฟไทย ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบโมงเช้าทาง YouTube หรือ Facebook นะครับวันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ